สวัสดีครับ อากาศยามเช้าบ้านสวนทอฝันนะครับ เมื่อวานขึ้นบ้านใหม่วันนี้ ทำบุญตักบาตรนะครับ บรรยากาศดีมากครับ หมอกลงอย่างแรงนะครับ นี่คือบ้านสวนนะครับ หลังที่สองของเจ๊แดง บรรยากาศตอนเช้าครับ พาชมบรรยากาศตอนเช้าครับ รอบบ้านครับ ทุ่งนาครับ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสารเนนัสมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสารเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มะยังพันเต ทิธัมมวิทินดาจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิโยจิตสาปรันโพลัมปนาลวกมาคมทัตถยาคัง สุทันตวิทินดาจิตตวามุนินโทตันเตชะสา ชยมังคลานินาลาคิลิงขจวรังอติมัตตโพตังทาวัง กวัสเนวสุธารุนันตังเมตัมบุเสกวิทินาจิตวา ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอกิตตขัดขมติหัน รุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิจิปิสัง จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวา อิวะคาปินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมัจเชสันเตนะโส จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหา จักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันตโพตัง ปะเทปจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสา ชยมังคลานินันโทปนันตพุจคังวิโพธังมหิเทงโปเต นะพุจเคนะตมาปยันโตสวิทินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ คาหาทิติพุจเคนะสุทัตถหัตทังพลัมบังวิสุทธิจุติมิตติภกัง ญาณาคเทนวิทินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา ชยมังคลานิเอตาปิพุทธาชยมังคลาอัตตคาถา จันโทจินจินเดสรเตมตันเจหิตวากวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังขมัยยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปาม โปเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโมติโมน เอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพ โมเลสักกยานังดันทิวัตดโดเอวังตวังวิชโย สุจิยมังคะเลอปราชิตาปันลังเกเสเสปะทางวิโปคะเลอภิเส ทานังอาคาปะตัวปะโมทันติสุนาคาตังสุมังคาลังสุปาภาตังสุโหจิตังสุขโน จะสุยิทังพลัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทาง มโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทาง นิกาตวานลพันตเท ปาทากิเนทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตา พยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสาเพ นิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมภตังปุญญสัมปทัง เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตทันตุสัทธัง ลาคันตุสัพพทาภา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันติยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระพันนามิสัพพโสภวะโตสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทธาสวัสถิภวันตุเตภวตุสัม คลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นัสทธาสวัสถิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสวัสถิภวันตุเต
ของกับแกงกับแกงน้ำกันคืนนี้แต่ของพระเจ้าสาธุ
ผ้าเขาได้บานนี่เด้อ ซอยกันยกภัตตาหาร นะครับที่เตรียมไว้ เช่นเจ้าภาพพี่น้อง ทุกคน ปัจจัย
ปัจจัยไปน้ำ
ปัจจัย
เออ ไปหาเขา
ว่างภาษาบาทลงไป
เออ เออบอกแม่ว่าเขาบอกแม่ปุ๊
ซ่องสอดไปว่างว่างว่างไว้เลย แนวนั้น
เขาบอกคงจักเลย
อ่ะเดี๋ยวน้องบาทอ่ะพี่น้อง พี่น้องอยู่ข้างนอก กระเตรียมเนื้อบาท เตรียมกายถวายประทานเสาของพระเจ้าภาพนะครับ นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นังวัตเมธานัง
ธเมธานัง
อาสาวกยวหัง
สักวายหัง
นิพพานังปรมังสุขัง
สุขัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ ปัจจยทานานิ สัพปริวารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ปัจจยทานานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันนาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ปัจจัย ข้อบริวารทั้งหลายเหล่านี้ สงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร ปัจจัยข้อบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ครอบครัวนางสกุลสุทธสิงห์ ขอให้มีความสุข ความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
ยกยกขึ้นเออยกขึ้นพระเขาเออ เออ อันนั้น เตรียมน้ำยา อืม อย่างน้ำกันครับ น้ำกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยักเขพันเตสังโฆชานาตุยังธรรมปาโกมาเถระตาสังฆสะปปุณติอวเสสาปาคามหากังปปุณติภิกขุจักขหัตถาจักยถาสุขังปริปุญจันตุสาธุ
อ้าวอย่าน้ำรับพรเด้อพี่น้องข้างนอกรับพรมัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปเต อิชิตังปฏิตังสุมหังคิปเมวะสมิตสตุสัพเพโปเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
อิติโยวิวัจจันตุสัพพะโร
โอวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทนโยโกภวะอภิวาทนาเสเลสเนขัตตังสุมัง สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิ พระมจารีสุปทากินังกายกรรมังวาจา ปทากินังปทากินังมโน ปณิเทเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตเท ปทากิเน
น้ำมนต์น้ำมนต์ <laughs> อืม
เดี๋ยวนั่งนี่กัน แก้ว สองอย่างนี่นะ แก้วให้เลยก่อน